เราจะมาสอนลงมอดกันเลยนะ จับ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 ไป มาที่แอปนี่ แล้วก็หามอดที่เราโหลดมา หาหา นี่ไง นี่นะเห็นเห็นไหมอู้อู้อู้ เนี่ยมอดอันนี้มันเป็นมอดคอมพิวเตอร์ จบ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมเอามอด เอส ซี พี ออกก่อน โดยการกดไปที่ ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้นะ ตรงนี้
เรียนอยู่ ตาเอาก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่มาให้น้องกำ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ครับ เอาขึ้นน้องกำเด้อ
เอาล่ะ ก็ตอนแรกก็เกิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ก็เข้ามาตรงเกม ถ้ามาเจอใครใครเข้ามาเกม แล้วก็เลื่อนคำว่ามอด เข้าไป นี่ผมลงมอดอยู่ แต่ผมจะเอาออกไปแป๊บนึง เดี๋ยวก่อนตัดคลิป โอเคก็มีแต่คนใช้ เราก็จะเอามอด เอส ซี พี ฝากใน สามร้อยหกสิบ องศาแล้วกัน แล้วเราก็เอามอด S ให้มอด มากด กดเหมือนเดิมเลย นี่นี่นี่ นี่นี่นี่มอดมันมันมันมอด กดเข้าไปแล้วเราก็กด กดเนี่ย แล้วเราก็จะวางให้ แล้วเราก็ตัดไปที่ โอเคก็อยู่มาที่เกมแล้ว มาตรวจสอบมอดกันว่ามอด ซี วี เอ็ม ซี วี สร้างแมป เฮ้ยกดผิดกดผิด เรากดผิดนะ มือผิดอันไป เราสามารถทำบั๊กอย่างนี้ได้ เย็นลินจานันโต เข้านานจังวะ อ่าก็มาแล้วตะกี้เรื่องชินละมุนอะไรไม่รู้ เครื่องบินโผล่มาไหม เครื่องบิน เอ๊ะจะเรียก ทำอะไรได้เอ้ย เออขอตั้งชื่อว่า จิบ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  จิบจิบ ยู เข้าไปที่โฟลเดอร์ยังไงวะ จีจี โอเคก็สำหรับคลิปนี้จบไปก่อน บ๊ายบาย